อำเภอเบตงคุมแคมโควิด สิบเก้า หลังกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศยกระดับมาตรการแจ้งเตือนภัยจากระดับสามเป็นระดับสี่พร้อมเคร่งครัดขอให้ประชาชนเคร่งครัดมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนั่นเองครับ นายเอกยังอภัยณ songkhlaครับนายอำเภอเบตงกำชับให้เจ้าหน้าที่คัดกรองบุคคลที่เดินทางเข้าออกอำเภอเบตงและในหมู่บ้านเพื่อยกระดับควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ให้ห่างไกลโอมิครอนหลังกระทรวงสาธารณสุขได้ยกระดับมาตรการแจ้งเตือนภัยโควิด สิบเก้า จากระดับสามเป็นระดับสี่พร้อมทางตั้งจุดประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับชาวบ้านเน้นย้ำให้ประชาชนและก็สถานประกอบการเนี่ยปฏิบัติตามมาตรการ วูก้า หรือว่า วี ยู ซี เอ
ค่ะนั่นก็คือการฉีดวัคซีนนะคะป้องกันตนเองอย่างสูงสุดเว้นระยะห่างล้างมือสวมหน้ากากอย่างถูกวิธีใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยหลีกเลี่ยงกิจกรรมเสี่ยงนะคะและก็ตรวจ เอ ที เค กรณีที่มีความเสี่ยงต่อการรับเชื้อนอกจากนี้เนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือให้ชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดลดการเคลื่อนย้ายนะคะจำกัดการร่วมกลุ่มจัดให้เททำงานกลายเป็น work from home นะคะโดยจะมีมาตรการเข้มมากขึ้นไปจนถึง